วันนี้มาทำน้องดอกเดซี่กันจ้า วิธีทำก็ง่ายมากเลยนะคะ น้องดอกเดซี่นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคน ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเตรียมลวดกำมะหยี่กันก่อนค่ะ2เส้นนะคะ ทุกคนค่ะ ไม่ต้องตัดนะคะ แล้วก็ พับนะคะ ให้น้องงอแบบนี้เลยทั้ง2เส้นนะคะ เอามาเกี่ยวกันค่ะทุกคน เพื่อที่จะเอามาต่อนะคะ ต่อลวดนะคะ ต้องใช้ลวด2เส้นนะคะ ต่อกันอย่างนี้เลยนะคะ บีบให้แน่นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ ไฟแช็กนะคะ มาเป็นตัวแกนหมุนให้น้องนะคะ หมุนอย่างนี้ค่ะ หมุนให้แน่นๆ แล้วก็พยายามจัดกลีบดอกให้แน่นให้เท่ากันนะคะ จะหมุนอย่างนี้ประมาณ8กลีบค่ะ ก็จะได้8กลีบดอกเดซี่นะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็นำ2ปลายค่ะ มาหมุน รอบหนึ่งนะคะ แล้วใช้ด้านที่ยาวค่ะ สอดไปในที่เราหมุนกลีบเมื่อสักครู่นะคะ แล้วก็นำมาบิดเพื่อให้ แน่นๆนะคะ จะได้จัดกลีบดอกกันค่ะ หมุนแน่นๆเลยนะคะ พยายามจัดกลีบให้เท่าๆกันนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มทำการจัดกลีบดอกนะคะ บีบโคนนะคะ แล้วก็ค่อยๆดึงมาทีละกลีบนะคะ ตามวิธีการในคลิปได้เลยค่ะ บีบโคนนะคะ แล้วก็ดึงนะคะ ค่อยๆทำนะคะ บีบโคนนะคะ แล้วก็ดึงจนครบทั้ง8กลีบค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ก็รวบทั้งหมดที่เราดึงนะคะ แล้วก็หักก้านที่เหลือไว้ตรงให้เป็นแนวตั้ง แล้วก็จัดน้องนะคะ ให้เป็นรูปดอกเดซี่ค่ะ พยายามจัดให้น้องสวยงามนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะเริ่มการบิดหมุนกลีบกันค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ หมุนกลีบนะคะ ให้น้องจัดเรียงตัวเป็นดอกสวยงามค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ หลังจากนั้นค่ะ เราก็บีบน้องนะคะ ให้เป็นรูปกลีบดอกไม้นะคะ ลดรอยว่างระหว่างช่องนะคะ ของลวดกำมะหยี่นะคะ ค่อยๆบีบนะคะ อย่าให้รีบจนเกินไปนะคะ แล้วก็ดัดกลีบน้องค่ะ ใช้มือโป้งอีกด้านหนึ่งนะคะ กดตรงโคนนะคะ แล้วก็พยายามดัดน้องขึ้นมาด้านบนนะคะ แล้วเราจะมาทำเกสรค่ะ ใช้ลวดสีเหลืองนะคะ ทำเกสรหรือจะเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ อันนี้ลองทำดูก่อนนะคะ วิธีการทำเกสรค่ะ ก็ใช้ลวดหมุนๆอย่างนี้เลยค่ะ อันนี้ก็จะลองทำ อันนี้รู้สึกว่ามันจะเล็กไปไม่สวยนะคะ ไม่สมดุลกับดอกของเรานะคะ เราก็จะใช้ลวดอีกขนาดหนึ่ง มาทำนะคะ น้องดอกเดซี่นะคะ ก็จะเป็นอะไรที่เราฮิตกันมากนะคะ สามารถเอามาทำได้เป็นหลากหลายรูปแบบเลยค่ะ เพื่อนๆคนไหนชอบนะคะ ก็ลองทำกันได้ อันนี้ก็วัดนะคะ แล้วก็ตัดให้พอดี หลังจากนั้นนะคะเราก็จะมาทากาวกันค่ะ ทากาวน้องนะคะ ให้ทั่ว แล้วก็ติดลงไปตรงกลางเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะ น้องดอกเดซี่ของเราทำง่ายมากเลยนะคะ ใครที่อยากจะได้น้องดอกเดซี่นะคะ ทางร้านเราก็มี จะเป็นตัว พวงกุญแจนะคะ เป็นพวงกุญแจอันนี้นะคะสำหรับงานปัจฉิมนะคะ สั่งกันเข้ามาได้เลยน่ารักมากมีทั้งโซ่แล้วก็ โซ่ไข่ปลาก็มีนะคะ หรือใครที่ไม่ชอบพวงกุญแจนะคะ จะทำเป็นกิฟต์นะคะ กิฟต์ติดผมนะคะ เราก็มีเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะคะ สีสันสวยงามน่ารักมากค่ะ กิฟต์ติดผมนะคะ ราคาถูกมากนะคะ แค่ชิ้นละ10 บาทเท่านั้น หรือใครที่ยังอยากจะได้จัดช่อนะคะ น้องเดซี่ของเราก็จัดช่อออกมาได้สวยงามน่ารักมากเลยนะคะ ใครที่ต้องการสั่งดอกไม้นะคะ น้องดอกเดซี่นะคะ ความหมายดีๆ เอาไว้ให้เพื่อนให้แฟนหรือให้ คนสนิทนะคะ เอาเป็นของขวัญของฝากนะคะ เราก็รับจัดช่อเหมือนกันนะคะ ช่อใหญ่ๆ ช่อเล็กช่อน้อยนะคะ สามารถสั่งกันเข้ามาได้เลยนะคะ แม่ค้ายินดีตอบตลอด 24 ชั่วโมงเลยจ้า หรือใครต้องการสั่งอุปกรณ์นะคะ ก็กดตะกร้าเหลืองด้านล่างเลย วันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการรับชมติดตามมากๆเลยค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย